สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนกนะคะ เอ่อวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ที่คุณครูแจกเด็กๆไป มาดูกันเลยค่ะ หน้าแรก หน้าแรกนะคะ หนังสือตัวเด็ก ทีนี้เด็กๆเปิดหน้าต่อมาเลยค่ะ หน้าต่อมาก็คือรูปร่างหน้าตาของฉัน ให้เด็กๆติดภาพถ่ายของตนเองนะคะ เด็กๆอาจจะตัดเป็นรูปเล็กๆให้ขนาดพอเหมาะกับกรอบนะคะ แล้วก็ทากาวให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปหน้าที่สอง ฉันคือเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง ระบายสีภาพเด็กให้สัมพันธ์กับเพศของตนเอง บอย บอยเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงคะ บอยก็คือเด็กผู้ชาย เด็กๆก็ระบายสีภาพเด็กผู้ชาย ต่อมา girl ก็คือเด็กผู้หญิง เด็กๆก็ระบายสีภาพเด็กผู้หญิงนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ดูนะคะ เพศของหนูคือเพศหญิงหรือเพศชาย เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้คุณครูก็มีการบ้านอยู่สองหน้านะคะ เด็กๆทำให้สวยงามและเรียบเป็นระเบียบนะคะ คุณครูนกก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ